สวัสดีค่ะเรามาต่อกันที่ราศีมีนนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็อาจจะเป็นราศีของท่านอาจารย์ทิติลีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เรามาดูกันค่ะ
เรามาดูเลยค่ะ การงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ และโชคลาภ
ค่ะ
ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายนจะเป็นอย่างไร มาดูท่านอาจารย์กันค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นิดนึง
นิดนึง <laughs> ไม่นิดนะคะ <laughs> ค่ะ มาดูกันนะคะ
เรื่องของการงาน
ค่ะ 10 ถ้วยเลยค่ะ
โห
10 ถ้วยเลยค่ะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวกัมมะของคนลัคนากรกฎเนี่ยนะคะ วันนี้ย้ายเป็นนิดค่ะ การงานในเดือนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีโอกาส ได้ ดังใจที่คาดหวังนะคะ อยากจะเปิดงานใหม่ อยากจะอะไรอะไรอะไรนะคะ ความคิดอะไรที่มีอยู่ในตัวคุณที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณรอคอยในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะได้
มีโอกาส
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดังที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะในเรื่องของการเงินนะคะ
เรื่องของการเงิน ต้องระมัดระวังไปเลย
3ดาบเลยค่ะต้องระมัดระวังมากๆนะคะ การเงินในเดือนนี้ของชาวราศีมีนนะคะ ไม่โฟลว์เท่าที่ควรเลยนะคะ
ค่ะ
มีอุปสรรคเข้ามาให้เราได้ต้องแก้ไขนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักค่ะ
ของความรัก
justice นะคะ justice หญิงผู้นี้เนี่ยนะคะมือถือดาบเหมือนกับว่า เป็นนักกฎหมายนะคะ เหมือนกับว่า ต้องการความยุติธรรมในเรื่องของความรัก คุณมีอะไรพูดความจริงออกมา อาการอารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะ ในความรักนะคะ อยากจะได้ความจริงในความรัก อยากได้ความเชื่อมั่นในความรักที่มั่นคงนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะคะ
กฎหมาย
เช่นอยากจะจดทะเบียนสมรสเพื่อให้ตัวเองมีความมั่นคง
มั่นคง
ก็เป็นไปได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีความคิดแบบนี้จริงๆค่ะนะคะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่เรา ยังไม่ค่อยสุขภาพเดือนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ไม่ค่อยดี
อันเนื่องมาจากความที่เรา มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามาในตัวเราอะนะคะ แล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะปลดปล่อย อยากจะปล่อยวาง อยากจะทำให้ตัวเราเองเบาตัวขึ้น หรือว่าสบายสบายตัวขึ้นนะคะ ฉะนั้นสุขภาพในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ 50-50ถ้าคุณ
ระมัดระวังนิดนึง
ระวันวันถ้าคุณ
ดูแลสุขภาพ
นิ่งหรือว่า ปล่อยวางได้มันก็ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ
ก็พยายามปล่อยวาง
ค่ะส่วนในเรื่องของโชคลาภนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่า King of Wands มีไม้เท้านะคะแล้วก็มีดอกไม้ผลิบานมีใบไม้ผลิบานขึ้นมาเนี่ยนะคะชายผู้สูงอายุคนนี้เนี่ยนะคะหรือบอสหรือเจ้านายคุณนะคะก็อาจจะให้โอกาสคุณนะคะในเรื่องของมีรายได้หรือมีโชคลาภหรือมีสิ่งดีๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลาภผลเงินทองแบบนี้เข้ามาหรือถ้าคุณจะเสี่ยงโชคนะคะก็ให้เสี่ยงโชคกับ บุคคลที่เป็นผู้ชายที่สูงอายุนิดหนึ่งนะคะก็ถือว่าโชคลาภก็
คนเป็นผู้ชาย
มีโอกาสนะคะมีโอกาสมากเลยค่ะนะคะนี่คือชาวราศีมีนค่ะอาจารย์ตุ๊กติ๊กขา
ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมของชาวราศีมีนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นราศีของท่านอาจารย์ทิตลีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็บอกเลยว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการเงินและสุขภาพคือสุขภาพแย่เราอาจจะ คิดเรื่องของการเงินอะไรอย่างนี้แต่ก็ขอให้ท่านนะคะค่อยๆคิด
คิดมาก ค่ะค่ะ
ค่อยๆไต่ตองนะคะเพราะยังไงแล้วแต่นะคะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องอื่นก็คือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดค่ะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะค่ะก็ครบแล้วนะคะทั้ง12ราศีนะคะสำหรับยิปซีส่องทะลุฟ้าค่ะก็ขอบคุณท่านอาจารย์ทิตลีนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณเช่น
สำหรับการทำนายยิปซีส่องทะลุฟ้าประจำเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็ฝากท่านสมาชิกทุกท่านนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องส่องทะลุฟ้าด้วยนะคะดิฉันอาจารย์ตุ๊กติ๊กและท่านอาจารย์ทิตลีก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ